มาค่ะคุณผู้ชม กินข้าวกินข้าวนำกัน ส้มตำขนมจีน อันนี้ข้าวหนูหรืออะไรเนี่ย
ไม่ค่ะหนูตักให้ป้า
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ หรือจะกินข้าวเหนียวเหรอคะ มีอยู่นะข้าวเหนียวเดี๋ยวหนูเดินไปเอาให้บ้านพี่เจี๊ยบ
เออไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินกินข้าว
ใกล้ๆเอง
ข้าวมีมีแล้วเนี่ยเหลือจากลุงเนี่ย
อืม
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
หนู มื้ออื่นไปซื้อดอกไม้นำอยู่บ่
มื้ออื่น
คันไปซื้อไปซื้อมาจัดก็ไปแต่เช้าเดะ
ดอกไม้ต้องซื้ออิหยังแหน่แม่
ก็ไปซื้อดอกไม้ก็ไปซื้อไอ้อิหยังเกาะ
ไผจัดเป็น
ใบมันก็ไปเอาไอ้ของอสัน
ไผจัดเป็น
ไผก็จัดเป็นตั่วช่วยกันจัด ซื้ออิหยังเกาะเขาเอิ้นที่เราเขาใส่น้ำน่ะ
ไอโออีซียังน่ะบอก
เออ ไปซื้อตลาดใหญ่แต่เช้า ไคกว่าไปซื้อแบบเขาจัดแบบเขาจัดมันแพง
แบบเขาจัดเห็นเอเจี๊ยบหน่อยว่าสองพันห้า
โอ้ยเราซื้อบ่ถึงปานนั้นดอกจัดเอาเองจักเองไปสมัคร
มามามา
สวัสดีค่ะ
กินนำกัน
นี่ค่ะข้าวเหนียว อันนี้บ่ทันได้กินอยู่เพิ่งห่อไว้
อืม
อันนี้มัน
นึกว่าโรตี
<laughs> ข้าวเหนียวค่ะ
กินข้าวเขาน้ำตา
ดีที่ได้มา วันนี้ได้มา เยี่ยมแกก่อนเนาะ
เยี่ยมเขา อืม นาทีชีวิตแท้ๆมันเต็มไปด้วย
แกก็คงจะรอพี่นะ หนูคิดว่า
แกรออยู่แล้วแหละหลวงพี่รอน่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะอืมอร่อยทุกอย่างเลย กินข้าวเอ่ออาหาร เหลือจากลุงเหมือนได้กินกับลุงเลย
ค่ะ
อืม
เนี่ยแกชอบกินอาหาร
อืม
รสชาติจืดๆหน่อย เออ ฮะ อืม เออมาเรียนได้ข่าว
อร่อยทุกอย่างเลยอืม ขอบคุณค่ะอืม จับฉ่ายเนาะ ฉ่ายแกงจืดส้มตำ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ อร่อยมาก กินข้าวบ้านโนตาล อืม บ้านโนตาลสุดหรู เหมือนได้กินในโรงแรมเลย